อันนี้คืออุปกรณ์ตัวใหม่จาก MSR นะครับ ตัวนี้คือชุดเตาพร้อมหม้อนะครับที่มีชื่อว่า MSR Switch Stove ครับ ก็คือจะเป็นเตาที่มาพร้อมกับหม้อขนาด 1 ลิตรนะครับ สามารถจะเก็บแก๊สทุกอย่างแพ็คไว้นี้พร้อมสำหรับการไปทำอาหารเวลาเราไปเดินป่าได้อย่างสะดวกเลยครับ ในชุดตรงนี้นะครับจะมาพร้อมกับเตาตัวใหม่ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวหม้อนะครับจะเป็นหม้อขนาด 1 ลิตรนะครับ มีตัวขาตั้งสำหรับใช้กับแก๊สกระป๋องได้นะครับ แล้วก็อันนี้มันสามารถจะแพ็คตัวแก๊สกระป๋องขนาด 110 กรัมกระป๋องเล็กใส่ไว้ข้างในได้ด้วยนะครับ ตัวแก๊สกระป๋องขายแยกนะครับ แต่สามารถเก็บในนี้ได้ แล้วก็จะมาพร้อมกับถ้วยพลาสติก 1 ใบครับ ที่เราสามารถจะใส่กินข้าวใช้ทำอาหารต่างๆได้ ตัวเตา MSR Switch ตัวนี้นะครับ ก็สามารถจะจุดได้ง่ายๆนะครับ เพราะมาพร้อมกับแมกนีโต จุดเด่นของตัวเตาที่มากับชุด MSR Switch Stove ตัวนี้นะครับ สามารถจะวางหม้อของมันเอง แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเราต้องการใช้กับหม้อหรือกระทะขนาดอื่น สามารถกางขาตรงนี้ออกมาได้ครับ ส่วนตัวหม้อตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับฉนวนที่เป็นจุกก๊อกนะครับ สามารถจะจับตรงนี้ได้ ข้อดีของมันก็คือมันไม่ลื่นนะครับ เวลาถ้ามันเปียกแล้วก็แห้งเร็ว นอกจากนั้นการออกแบบของดีไซน์ของก้นหม้อนะครับ จะเป็นลักษณะที่เป็นทรงครึ่งวงกลมแบบนี้ ช่วยให้กระจายความร้อนได้เร็วทำให้น้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยเดือดได้เร็วยิ่งขึ้นครับ ชุดหม้อน้ำหนักเบานะครับพร้อมเตาสำหรับใครที่ต้องการไปเดินป่าทำอาหารต้มน้ำได้นะครับ หรือว่าต้องการใช้กับกระทะหม้อแบบอื่น ก็สามารถใช้กับเตาชุดตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้คือ MSR Switch Stove ครับ